สำหรับวันนี้เนี่ยหน่อยจะมาแนะนำวิธีการทำกอของแคคตัสนะคะ
ทำกอจ้า เดี๋ยววันนี้จะเอาน้องไปทำกอนะ
ก็คือจะได้เป็นส่วนที่เป็นต้นที่เราจะให้มันออกมาเป็นพุ่มๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kingkong Family นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหน่อยจะมาแนะนำวิธีการทำกอของแคคตัสนะคะ ใครที่อยากจะให้แคคตัสเนี่ยมีกอสวยๆเป็นพุ่มนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาหาน้อง กระบองเงินก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเอาน้องไป ทำกอจ้า เดี๋ยววันนี้จะเอาน้องไปทำกอนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมา ทำวิธีทำกอต้นกระบองเงินกับกระบองทองนะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่สังเกตง่ายไหม ถ้าสีต้นด้านนี้จะเป็นกระบองเงินนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นกระบองทองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแบบเป็นกอให้ดูนะคะ
แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะให้เจ้าแคคตัสเนี่ยนะคะ มีเป็นกอวันนี้หน่อยจะมาสอนวิธีการทำนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนการทำต้นกระบองเงินกระบองทองนะคะ จากต้นที่มันเป็นเดี่ยวๆแบบนี้ ให้กลายมาเป็นต้น ที่เป็นกอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำกันว่าทำยังไงนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นไหนนะคะ ที่เพื่อนๆอยากทำกอเพื่อนๆก็คัดมาได้เลย นี่อย่างเงี้ยพอมันเป็นกอแบบนี้แล้วมันก็จะดูแบบน่ารักเนาะ ก็วิธีการทำไม่ยากแค่หนึ่งเลยคัตเตอร์หรือว่ามีดขวาหรือว่ามีดที่ใช้ในการที่จะเอามาตัดน้องเนี่ยต้องสะอาดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้แคคตัสเนี่ยติดเชื้อได้นะคะ คราวนี้เราก็เลือกมาแล้วนะคะว่าเราจะทำต้นไหนบ้างแล้วก็ปาดน้องได้เลยค่ะ อย่างที่หน่อยทำให้ดูแล้วนะคะ วิธีการปาดเนี่ยก็คือว่าเราจะปาดนะคะ โดยจะเหลือต้นที่ครึ่งหนึ่งอยู่บนกระถาง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งด้านบนเนี่ย ตัวที่ครึ่งหนึ่งบนกระถางนะคะ แบบนี้ที่ปาดไปแล้ว เห็นไหมคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือตัวนี้ห้ามโดนน้ำเลยนะคะ ห้ามโดนแดดจัด ห้ามรดน้ำประมาณ 5-7 วันนะคะ เดี๋ยวแผลของน้องเนี่ยจะเริ่มแห้งนะคะพอเริ่มแห้งเดี๋ยวมันก็จะมีการแตกออกมานะคะ เป็น หน่อใหม่ๆนะคะ ส่วนที่เราตัดไปแล้วแบบนี้นะคะ เราก็สามารถรอให้แผลน้องแห้งเหมือนกัน แล้วก็เอาไปชำเพิ่มเป็นอีก1ต้นได้นะคะ หน่อยย้ำเลยนะคะ อย่าให้โดนฝุ่น อย่าให้เปียกน้ำ จะต้องไม่รดน้ำ 5-7 วัน แล้วก็ พยายามอย่าให้โดนแดดนะคะ เอาไว้ที่ร่มๆนิดนึงก็จะดีมากๆนะคะ เดี๋ยวแผลน้องก็จะแห้ง แล้วก็เราก็สามารถนำส่วนท่อนบนเนี่ย มาเพาะอีกต้นหนึ่งได้ ส่วนอันนี้ก็รอน้องงอกออกมานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกต้น กระบองเงินกระบองทองนะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะเอามาทำเป็นกอเนี่ยมาก่อนเลย แล้วก็ ใช้เป็น คัตเตอร์แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวคัตเตอร์เองเนี่ยหรือว่ามีดปาดต่างๆเนี่ยจะต้อง ไม่สกปรกนะคะ ต้องมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตัดน้องนะคะ เราก็กะระยะนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้หน่อยก็จะ ให้น้องสูงประมาณนี้ เราก็ ตัดไปเลยค่ะ ต้องใช้มีดที่คมๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ย ช้ำนะคะ เราก็ปาดไปเลย ปุ๊บ เท่านี้นะคะ ก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ ปูนขาวนะคะ ทาตรงนี้หรือว่าจะเป็นน้ำยา เร่งรากก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือไม่ต้อง ก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้เลย เราก็อาจจะมีการแต่งทรงนิดนึงให้น้องออกมาสวยนะคะ แบบนี้ ตัดให้เรียบนะคะ และนี่ก็คือต้นกระบองเงินกระบองทองนะคะ ที่หน่อยได้มีการปาดน้องไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับที่จะทำให้น้องออกมาเป็นกอนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ที่เห็น เราจะได้2ส่วนเนาะก็คือจะได้เป็นส่วนที่เป็นต้นที่เราจะให้มันออกมาเป็นพุ่มๆนะคะ เป็นกอแล้วก็จะมีทางด้านขวาที่เราปาดไว้แล้วก็เตรียมเอาไปเพาะนะคะ เป็นเพิ่มอีกต้นใหม่นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองทำไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถทำได้ง่ายมากๆเลย แต่ที่สำคัญอย่างที่หน่อยบอกไปเน้นย้ำก็คือพยายามอย่าให้โดนน้ำแล้วก็ไม่โดนแดดจัดนะคะ ในระหว่างนี้ในกระถางก็งดรดน้ำไปก่อนนะคะ 5-7 วันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แค่นี้เองง่ายๆค่ะ จากต้นแบบนี้เดี่ยวๆนะคะ ก็จะกลายเป็นพุ่มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทำเองได้นะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์มาข้างใต้นี่เลยนะคะเดี๋ยวหน่อยจะมาบอกให้ละกันสำหรับในเรื่องของแคคตัสนะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนละกันเนาะเจอกันได้ใหม่นะคะ บ๊ายบาย